สวัสดีครับเพื่อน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  เอฟ ซี นะครับวันนี้เป็นวันที่ต้องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ วันนี้มีสองขบวนครับ ขบวนที่หนึ่งนะครับตอนนี้ล่าช้าอยู่ห้าร้อยเก้านาทีนะครับกำลังจะ ผ่านสะพานเกือกม้านะครับบริเวณที่แอดยืนอยู่นี้นะครับ ส่วนขบวนที่สองนะครับ เลยชุมทางหาดใหญ่มานิดหนึ่งแล้วนะครับ ล่าช้า ห้าสิบสองนาทีนะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับในตารางเนี้ยนะครับ มีขบวนรถเร็วนะครับในตาราง เวลารถไฟเนี่ยมีขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองถึงสองขบวนเลยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองกันนะครับขบวนล่าช้าห้าร้อยเก้านาที นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวรับชมกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ขบวนที่รอคอยนะครับล่าช้าห้าร้อยเก้านาทีนะครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับวันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ กำลังจะผ่าน บริเวณ สะพานเกือกม้านะครับ หลังวัดท่ามาเดือนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับทำขบวนโดยฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ นี่นะครับพ่วงตู้นะครับวันนี้มีรถ พิเศษนะครับจัดเฉพาะนะครับของ เอส อาร์ ที นะครับ มาด้วยนะครับ ห้าร้อยเก้านาทีนะครับขบวนที่หนึ่งนะครับ ตามตารางนะครับขบวนที่สองนะครับเลยหาดใหญ่มาแล้วนะครับล่าช้าห้าสิบสองนาทีนะครับ ส่วนขบวนที่หนึ่งนี่ล่าช้าห้าร้อยเก้านาทีนะครับสำหรับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ